กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน OFFlCAL นะครับผม
ถ่ารถครับพี่น้อง ถ่ารถ
นั่งถ่ารถครับ นั่งถ่ารถ นั่งถ่ารังสิมันต์มาฮับครับ ไปกลับรถยังไปกลับดนพะโล นี่ครับ อยู่หน้าโรบินสันเนี่ย โรบินสันอันชลบุรี คนป่วยก็ไอจนว่าแล้วนี่ บ่มาจักเทื่อ ครับ นี่ครับ นั่งอยู่แนวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องครับ ใส่ชุดเก่าแต่เมื่อวานพ่อแม่พี่น้องครับ น้ำบ่ทันอาบอยู่ ฮอดไสน้อน้องข่อย คือไปกลับรถไกลแท้ โอ้ยเนาะ อันนี้ก็มานั่งตันหน้าเฮือนเขาเจ้าอยู่ จักมันไปฮอดไสล่ะ กลับกล้องก็บ่ได้บัดนี้ ใส่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ครับ มันสย่างปูนก็นั่งจมอเซเมอยู่นี่นำกัน นี่ก็อาจัวปูนไอแข่งกันอยู่บัด ใส่น้อบัด หรือบอกทางมันผิดวะ ถ่าอยู่โดนเติบ อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตลาดนินจาครับ มื้อแลงครับผม ตลาดนินจา จังหวัดชลบุรีนะครับผม เจอกันได้นะครับผม กับพวกเราแก๊งปลาดุกกุยและคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม เต็มระบบแน่นอนนะครับผม มาให้มันเต็มอาญะเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม พวกผมก็สินั่งถ่ากดรังสิมันต์อยู่ เป็นจังได๋น้อ น้องชายผมก็ได้ จักไปอยู่ไสบาดนี้ ไปกลับรถ บ่แม่นสิพอ 10 นาทีแล้วบัดนี้ บ่ทันมาฮอดอยู่พี่น้องครับ นั่งแบบล่องลอยครับ คือโดนแต่แซงกูนะ
ว่ามันตัวสิ
มันตัวหัว อีก 5 นาทีฮอดว่าซั่น ถ้าไปกลับรถ ไปกลับรถยังดนอยู่ว่าซั่น รังสิมันต์มาเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ หาเบิ่ง ท่านเห็นอยู่เลย นั่งจอคออยู่สองสามคนอยู่นี่นะครับ รถก็หลายหลายครับ อยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ ครับ
เอาตู้ออกมาแค่ เอารถตัวแล้วพี่น้อง
ปรากฏตัวมันว่า อยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ น้องชายผม เบิ่งติล่ะครับ รถบักหลายเลย มันว่าโทรมาบางหันว่ารถติด รถติดว่าซั่น พู้น แต่ว่ารถก็หลายอีหลีล่ะครับพี่น้องครับ เบิ่งหาหม่องเลี้ยวบ่ทันได้บ่หรือจั่งใด หรือทางกลับรถมันไกล เริ่มแรกว่าสิเข้ามาโรบินสันมาฮับ เพราะว่าขี่กายว่าซั่น ขี่กายไปหาหม่องกลับรถบาดนี้ เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิโทรหากดรังสิมันต์ก่อนครับ ว่าฮอดไสแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าอากาศเป็นจั่งใดก็เดี๋ยวนี้ คือมาอัน คือโดนแท้ คือนานมาแท้สนุกว่า นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ซอยกันเบิ่งเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใกล้สิครบ ใกล้สิครบแล้วครับ ไอ้ 4,000 ชั่วโมงนะครับ เหลืออีกแค่ 500 ชั่วโมงนะครับผม อีกแค่ 500 ชั่วโมงครับพ่อแม่พี่น้องครับ ซอยดันซอยกันนะครับผม ทั้งช่องผมและฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน OFFlCAL แล้วก็ช่องกดรังสิมันต์ลำเพลิน OFFlCAL และก็ช่องขวัญชยางกูรลำเพลิน OFFlCAL แล้วก็อาจู
จูทัศกร
ลำเพลิน
อาจูลำเพลิน OFFlCAL ครับผม
ครับผม เดี๋ยวอาจูมื้อนี้บ่ทันได้ดอกครับโทรศัพท์ เพราะว่าบ่ผ่าน <laughs> บ่ผ่าน ว่าสิไปดาวน์ เขาว่าวงเงินบ่ผ่าน ก็เลยว่าสิใช้บริการอันบัตรเครดิตของกดรังสิมันต์นะครับ เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องถ่าเบิ่ง ให้พ่อแม่พี่น้องถ่าเบิ่งอีกเทื่อนึงก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งนะครับ มื้อที่ได้นะฮะ ครับผม คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน OFFlCAL ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ